อีเขียดเต็มมือแล้ว
เดี๋ยววันนี้ผมจะพาทุกคนมาดูน้องเขาจับเขียดด้วยมือเปล่านะคือตัวผมเองก็จับเขียดไม่เป็นนะต้องให้น้องไปจับให้นะครับ
ตัวใหญ่ซะด้วย
ต่างจังหวัดบนเขาอยู่บ้านเรานะฮะหลังจากฝนตกไปไม่รู้จะทำอะไรนะหาเขียดหาปูหาปลามากินกันครับผม
มุดอย่างนี้ก็จับ
การจับเขียดที่อื่นผมไม่รู้ว่าจับกันยังไงนะครับแต่ที่นี่จับด้วยมือเปล่านะถ้าถามว่าตัวผมเองจับเป็นไหมผมจับไม่เป็นนะครับเคยทดลองจับดูแล้วแค่เดินไปใกล้ๆนะครับเขาก็โดดหนีแล้วเนาะผมมานั่งดูน้องเขาจับง่ายดายเลยนะครับเขามีแต่จับปลาสองมือนี่จับเขียดสองมือนะฮะมือนึงกำเขียดไว้อีกมือนึงไว้จับเขียดอย่างเงี้ยนะที่เขียดเขาไม่กระโดดหนีเป็นเพราะไฟสีส้มๆที่น้องเขาส่องติดหัวไว้หรือเปล่านี่ผมไม่ทราบนะแต่ดูแล้วก็จับง่ายเหลือเกินนะครับก็อย่างที่บอกไปเบื้องต้นนะครับผมก็เองก็จับไม่เป็นนะครับเคยไปอยู่ใกล้ๆก็โดดหนีแล้วนะจับไม่ได้นะครับส่วนใหญ่แล้วเขียดที่เราได้มานะครับส่วนใหญ่ผมจะเอามาทำเป็นเขียดแดดเดียวนะครับคือเขาเรียกว่าดิ่งพสุธาน่าจะประมาณนั้นส่วนเมนูอื่นก็ยังไม่เคยได้ลองนะครับใครรู้ว่าเมนูเขียดทำอะไรได้บ้างบอกกันด้วยนะครับค่ำคืนนี้ก็ถือว่าจับเขียดได้เยอะพอสมควรเลยนะฮะมีหลุดบ้างมีพลาดบ้างก็หลายตัวครับผมนี่แค่น้องเขาเดินออกมาลองดูเฉยๆนะครับไม่ได้เอาหาอะไรมาใส่เนาะก็ต้องเดินกลับบ้านนะฮะเพื่อหาข้องมาใส่บ้านผมเรียกข้องแต่บางคนก็เรียกอะไรไม่ทราบนะครับหรือบางคนก็เรียกว่าถุงสารนะจะมีติดบ้านไว้เพื่อใส่เขียดใส่ปูใส่ปลานะ
เต็มมือเลย เขียด อย่างวะ อีเขียดเต็มมือแล้ว
นะครับ
นี้เรามีข้องหรือถุงสารไว้แล้วจับได้ก็สบายหน่อยฮะจับได้ก็ใส่ไปเลยนะก็น่าจะประมาณนี้ครับชีวิตต่างจังหวัดบนเขาอย่างเรานะฮะบรรยากาศหลังฝนตกมานั่งจับเขียดหากินกันครับผม
โอ้ยตัวใหญ่ๆทั้งนั้นเลย